าดนัดรถไฟเก่ารัชดาเนาะที่แรกนึกว่าคนสิบ่หลายได้แม่ดึกมาแห่งหลายหลายห้างปิดปุ๊บแล้วคนหลายบักคักแต่สนามมันแคบแน่แล้วก็ได้เลิกไวแน่ นะครับ วันนี้เลิกตีสามครับอาจสิไหลฮอดซอดแจ้งผู้จัดว่านะครับ มามาแม่ทาง อีแม่อรัญญประเทศก็มาแล้วเด้ ส่งข่าวมาหาบานนท์แล้ว แม่โสรัตน์สุวรรณพาณิชย์ครับ บ่ฮ้อนแมนครับ บ่บ่ฮ้อนครับทางทางทางสาแก้วนะครับ บรรยากาศร้อยแปดสิบองศาบนนท์ให้เบิ่งบรรยากาศดีดีแม่เบิ่ง ตลาดเพิ่นมีมีหม่องจอดรถมีห้องน้ำหลายนะครับสะดวกด้วยนะครับมีปั๊มปตทมี ซี เจ มอ นะครับมีร้านค้าร้านขายมีทุกสิ่งเลยนะครับอำนวยความสะดวกให้ผู้มาฟังลำ ได้ฟังลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นพร้อมเด้อแม่หลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับมื้อนี้คอนเสิร์ตเริ่มสามทุ่ม สามทุ่มก็จะเลิกตีสามอาจสิไหลไปตีสี่ก็ได้นะครับแต่ กับบ่แน่คือกันแต่ อ่าเจ้าหน้าที่ให้แค่ตีสามหรือสิขากันก็สิเลิกก่อนหน้านั้นก็บ่จัก นะครับแต่ยืนพื้นอยู่ที่ตีสามนะครับฟาวมาเด้อแม่บอสเดินทางมาถึงแล้วนะครับ บอสบอยเดินทางมาถึงแล้ว บนนมื้อนี้บนนเฮ็ด อ่ากะเพราหมูสับกะเพราหมูชิ้นไข่ดาว อ่าต้มจืด แล้วก็น้ำพริกปลาทอด ให้ให้หัวหน้ามื้อวานนี้บนนยำปลากระป๋องสองสองสองอัน สองปลากระป๋องสองสองกระป๋อง กินเกือบเบิด เมื่อวานนี้อ้ายมาฮอดก็หิวข้าวว่าซั่น ก็ได้แนวกินคือทุกวันทุกๆวันหลังจากที่เฮ็ดกับข้าวครัวเสร็จแล้วบ่นนต้องเตรียมให้หัวหน้าถ้าวันไหนที่ซ้อมมาบ่นนก็ต้องเตรียมหลายขึ้น นะครับมีอาหารหลากหลายเมื่อวานนี้บ่นนก็บวชซื้อกล้วยสี่สิบบาท หวีเดียวสี่สิบบาทหวีน้อยๆบวชชีเฮ็ดกล้วยบวชชี มี มีขนมหวานแล้วก็มีกับข้าวนะครับ ในแต่ละมื้อเตรียมพร้อมไว้ตลอดนะครับอ้ายหัวหน้าบอยจะแต่ส่วนใหญ่หัวหน้าก็มากินข้าวหลังเวทีซุมื้อซุมื้อครับบ่ต้องก็ต้องเตรียมซุมื้ออาหารไทยแน่ลาวแน่ปะปนกันไปตามตลาดนะครับ อันยังนี่ สวัสดีบ่าวนนท์ถ้าไม่ได้ไปไหนเจอกันเอเชียทีคนะครับ ทักทายบ่าวนนท์วันที่สี่เจอกันครับตลาดเรือบิน มาเด้อแม่อย่าว่าบ่มาหากันอย่าว่าบ่มายามกันลางคนนั่นโอ้ยถ้าไปหาบ่นนท์ข่อยได้เสียเงินหมื่นเงินแสนแท้ต้องได้จกค่ากาแฟให้บ่นนท์แท้ อย่าไปคิดซะนั่นเด้อแม่นะครับถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาบ่นนท์อีหลีที่ได้เห็นหน้าพี่ได้เห็นหน้าน้องเพราะว่าคนเฮาซุมื้อนี่มันบ่คือเก่าคือหลังยังว่าเฒ่าก็ตายน้อยก็ตายหนุ่มก็ตายอยู่ซื่อๆก็ตายโรคภัยไข้เจ็บก็หลาย นะครับ บ่มีหยังมาฝากตอนบ่าวนนท์บ่มาหาบ่าวนนท์ก็ดีใจหลายครับ อีหลีดีใจหลาย ซึ่งบ่าวนนท์ก็บ่แม่นคนอีสานทั้งพี่เนาะบ่าวนนท์เป็นคนทั้งพิษณุโลกทั้งเหนือบ่ค่อยเห็นวัฒนธรรมบ่ค่อยเห็น หลายๆอย่างนะครับที่ภาคอีสานเพิ่น อนุรักษ์ไว้ที่ภาคอีสานเพิ่น ชีวิตการวิถีการกินการอยู่การใช้ชีวิตของเพิ่นนะครับของคนอีสานบ้านเฮาบ่นนท์อยู่มาเก้าปีแล้วภาคอีสานอยู่นานที่สุดครับ นะครับสมัยตะกี้ก็ไปเรียนอยู่กรุงเทพก็บ่ได้อยู่โดนปานนี้ อยู่อีสานนานมากจนสิได้ย้ายบ้านมาอยู่พี่แล้วแม่ สิได้ซื้ออัน The Boss Home แล้ว The Boss Green The Boss Home สิได้ย้ายย้ายบ้านมาอยู่สารคามแล้วนะครับปีหน้านะครับคิวงานการแสดงสิว่างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับมื้อนี้ก็มาเซ็นสัญญาเมื่อวานก็เซ็นสัญญาครับแม่เจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่าก็โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม ห้าเด้อครับ คิวงานการแสดงว่างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คิวงานสิว่างหลายครับปีเจ็ดสิบค่อนข้าง ที่สิเต็มแล้วนะว่างว่างหลังๆบุญบังไฟไปพุ่นแม่ นะครับซึ่งบุญเดือนสามบุญเดือนสี่บุญเดือนสามบุญพระเวทบุญเดือนสี่บุญบุญเดือนสามบุญเขาจี้บุญเดือนสี่บุญพระเวทนี่ก็สิเต็มหลายแล้วก็บุญกฐินก็เต็มเปียเลยนะครับ อ่าปีหน้านี่ฉากแสงสีเสียงนี่อลังการครับติดติดฮอดลำโพงเลยลำโพงแบบนี้ติดคือติดเบิดเลยบ่นนเบิงแบบนะครับที่ที่เฮ็ดไว้นะครับ แต่ปีหน้าบ่นนสิไปอยู่ในส่วนของตำแหน่งใดก็บ่รู้นะครับต้องต้องรอปิดวงอย่างเดียวนะครับบอสจะเป็นคน อ่าบอกนะครับหัวหน้าจะเป็นคนบอกซอจะเป็นคนบอกว่าให้ไปอยู่ในส่วนของจุดๆมองนั้นมองนี่ปีหน้าบ่นนอาจจะไปเป็นคอนวอยก็ได้ครับบ่รู้คือกันนะครับ เวลามันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแม่ ฮักกันไว้แพงกันไว้ดีกว่าซังกันเพิ่นว่า คนเฮามันบ่อยู่ฮอดหกสิบปีแท้ ตาเหลียก มันมานแล้วนะครับซุมื้อนี้มันบ่คือแต่ก่อน เอามายามกันแม่มากินข้าวนำถ้าแม่มาแล้วก็ไปตำบักหุ่งบักฮิงข้าวหุ่งข้าวนุ่งข้าวเหนียวหลังเวทีได้ครับบ่ได้พะบ่ได้แพงเด้อบ่ได้แพงนะครับว่าแต่แม่มายามบ่มีเงินค้ำกำเกี่ยว มาฝากมาต้อนบ่นนก็บ่ได้ว่าว่าแต่มาได้มาเห็นกัน อืมอันนี้โชว์ใหม่นะครับนี่พี่น้องก็เริ่มหลายๆมาแล้วนะตอนเริ่มเริ่มมาแล้วนะครับฟังลำซอแต่นี่แบบนี้ปูศาสตร์แบบนี้นะฟังหมอลำอีสานบ้านเฮา นะครับการฟังลำเนี่ยคือต้องปูศาสตร์นั่งโต๊ะเนี่ยมันบ่บ่ปานใดเด้อบ่นั้นว่าถ้าถ้าบรรยากาศนั่งนั่งศาสตร์จังซี่นะครับก็สิเป็นบรรยากาศที่ นี่แหละคือการฟังหมอลำ ซ้ำบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งแน่วังหนึ่งนี่งวดที่ออกมานี่ บ่นั้นซื้อเลขอันทะเบียนรถครัวแม่สามหกไอ้สามแปดออกสามหก ก็เลยบ่ได้จ้างใจเกินร้อยไปทั้งพิษณุโลกซ้ำ นะพี่น้องกำลังมาครับมาเด้อมื้อแลง บ่นั้นพาไปเบิ่งหลังเวทีครับ ไปดูก่อนบอสมาแล้วหรือยัง นิวหัวหน้ามาหรือยัง หัวหน้ามาหรือยัง ไม่ยังแม่ สวัสดีครับ เอายังมาฝากแม่ มามาแต่อารันแม่นบอ มาจากอารัญญประเทศแม่นบอโอ้แสดงว่ายังมาบ่ฮอด มาแต่อ๋อคลองหาด โอ้ยแม่ ได้หยังมาฝากบ่นนเนาะ
ได้หลายอย่าง ว่าสิเอิ้นดับบิวไปเอา
โอ้ ครับครับ นี่เพิ่นเอาหมากม่อนมาฝากพ่อแม่ หมากม่อน แซ่บแซ่บ หัวหน้ายังมาบ่ฮอด แต่บ่นนเห็นพี่วิทยุแล้ว อ้ายน่าจะ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับซ้อม มื้อนี้มีไลฟ์สดบ่เนาะสวัสดีครับ แม่สวัสดิ์สร้อยเสนา สวัสดีบานนท์ถ้าไม่ได้ไปไหนเจอกันครับ เอเชียที วันที่สามเนอะแม่ เอเชียทีครับ เมื่อคืนนี้ก็ของไผ่เมื่อคืนขอบคุณค่ากาแฟหน้าเวทีไลฟ์สดนะครับ แม่ศรีนวล เลิงพงพันธ์ เอ บี กรุงเทพมหานคร แม่ให้ขากาแฟมาแล้วครับ อีกผู้หนึ่งผู้ใดว่าวันนั้น จำบ่ได้แฟนคลับหลายโพด จากผู้ใดเป็นผู้ใด สวัสดีแม่จันแดงครับ แม่ก้องนะครับ ปีหน้าบอลนนท์ไม่ต้องไปเป็นพระเอก ปีหน้าต้องไปเป็นพระเอกคุณละบอลนนท์จะไปเป็นคอนวอยดอกวาสนาคอยบ่ฮอดพระเอกดอกแม่ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ เพิ่นเอาหยังมาฝากแม่ วางไว้นี่ก่อน เออป๊าด ของฝากจากอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วแม่ เพิ่นเพิ่นมายาม แม่เพิ่นถ้วยอยู่ไส
ขอถ้วยนะคะไปแล้วครับผม พี่พี่แล้วไม่
วันนี้บนนนต้มจืด สองหม้อแล้ว
มองหาขวดน้ำ แค่
อันนี้จะเบ้านุ่นอันนี้เด้อ
จะบาท
อันนี้สิบบาท สามขวดยี่ น้องๆก็มากินข้าว
สามขวด
ไปเก็บอันนั้นไป ฉากบัลลังก์ไหม ฉากหลังของบัลลังก์มันวางอยู่หน้าแคทวอล์กบอกพ่อใหญ่อ้วนไปเก็บแล้ว ขึ้นไปเบิ่งได้ไป เพื่อบ่ได้เก็บ ฉากหลังแหมแผงหลังของบัลลังก์แหมวางอยู่แคทวอล์กนั่นนะแคทวอล์กทั้งหน้าเด้อ เก็บแล้วบ่เก็บแล้ว
น้องคิดเลยเนาะ
ใส่ถุงง่าย เขาเก็บแล้ว ไล่ให้เบิ่งแหน่จ้าแม่โสพิน เพราะว่าการการไลฟ์สดซุมื้อนี้แม่ อั่น บ่นนใช้ใช้โทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์ของบอสบอยครับไลฟ์นะ เมื่อคืนนี้ก็เอาโทรศัพท์อ้ายไลฟ์เพราะว่าโทรศัพท์เพจ โทรศัพท์เพจคณะมันไลฟ์บ่ได้ครับ เสียงบ่มีเสียงหาย แล้วก็เป็นดราม่าอีก มาเล่นไกลมากส่งกำลังใจครับ เอฟ ซี จันทบุรี ปีหน้าได้ไปอยู่เด้ออบจ จันทบุรีหม่องเก้าหม่องเก้า เอายังเตี้ย สวัสดีไอ้นนท์ไม่ประคองครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนเย็นๆครับ
เอาไหนนะ
เอาอะไรเอ่ย
ยาสูบต้นเลย
เจ้าบาท กับน้ำโคกสิ เอาบอนนแม่บอนนไปไปขนของ อาลัมลาพาจากไว้เพียงสำนีครับ ไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ บ๊ายบาย